เข้าคลิปพร้อม โอ้โห
อ้าว เฮ็ดหยังนี่ นี่ก็วิธีขั้นตอนจ้ะ เพิ่นสิ
ขั้นตอนการจกฮาง
เพิ่นสิจกฮางเด้อ บ้านนอกเพิ่นเอิ้นจกฮาง จกเอาขี้ทาหรือก็ดินเกลือน่ะจ้ะ เขาเอิ้นดินเกลือเนาะ เพิ่นสิจกเอาดินเกลือที่เป่งเอาน้ำมันหมดแล้วออกจ้ะ ออกให้หมด เพิ่นก็สิใส่อันใหม่ไว้ต้มมื้ออื่น นี่ล่ะวิธีมันจ้ะ นี่แหละจ้ะ จก นี่วิธีจกจ้ะ จกสองมือแม่ลูก
รู้จักว่าต้องไปไกลๆ เนาะ
เออ จกสาดไปไกลๆ ลูก นี่แหละวิธีขั้นตอนก่อนสิเอาน้ำเกลือไปต้มก็ต้องเพิ่น
กว่าสิได้เกลือมากิน
จ้ะ มันสิเป็นฮางจังซี้จ้ะ เพิ่นก็สิ แต่ก่อนหั้นมันบ่ทันมีขี้ดิน อะหยังก็ขี้ทา มันก็สิเป็นฮางเปล่า ก็สิเป็นฮางเปล่าจ้ะ เมื่อเป็นฮางเปล่าเพิ่นก็สิเอา ขั้นตอนเพิ่นสิมีหยังก็ มีหญ้าคาวาง มีหม่องหนุน เดี๋ยวก็สิเห็นจากขั้นตอนต่อไปที่เพิ่นสิใส่
จกฮางก็โดนเติบอยู่นะคะ ใช้เวลาโดน
เพิ่นก็สิ อย่าสลัดมา เพิ่นก็สิ อันนี้จกให้เบิ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวต่อไปสิถ่ายขั้นตอนที่เพิ่นใส่ขี้ทาใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะก่อนสิมาเป็นน้ำนี่ลำบากอยู่จ้ะ ลำบากอยู่นี่จ้ะ นี่ลำบากอยู่จ้ะ นี่ล่ะ จกออกแล้วก็สิเอาดินเกลือหรือขี้ทาลงใหม่จ้ะ แล้วก็วิธีเฮ็ด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ นี่ล่ะ สู้ขนาดสองนี่นี่ สู้ขนาดสาดลงไปใส่แล้วนี่ นี่ล่ะหม่องเพิ่นนี่ เพิ่นก็สิเอาอันนี้ล่ะ นี่มาล้างหม่องนี่จ้ะนี่ บึงแม่น้ำนี่ล่ะจ้ะ นี่ห้วยจ้ะ นี่ล่ะห้วยจ้ะ มันสิไปลงบ่อเกลือ เฮ็ดดีๆ ลูก นี่แหละจ้ะ นี่ล่ะ เพิ่นจกกันอยู่นี่นะ ผู้ตักเกลือก็ตักพุ้นจ้ะ พุ้นน่ะ คนตักก็ตักจ้ะ
เฮ็ดซอยกันค่ะ
นี่ล่ะ เดี๋ยวสิจักหน่อยสิมาถ่ายขั้นตอนที่เพิ่นเอาดินเกลือหรือขี้ทา บ้านทางบ้านมันเอิ้นขี้ทาจ้ะ
มาแม่มาจกนำกันนะ ผู้ชายน่ะ
อัน
ว่ามาแม่ละมาจกนำกัน
ผู้ชายก็เป็นนางแบบตัวลูก <laughs> อันนี้ก็ นี่นะ ชุดจกกระจก ชุดจกกระจก นี่ล่ะ เฮ็ดไป ต่อไปน่ะ ต่อไปแม่ค้องก็สิมาถามมึงตัวขั้นตอนเฮ็ดเนี่ย เพราะว่าแม่ค้องเฮ็ดบ่เป็น มึงก็เฮ็ดจำไว้ตัว สูเป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่สมองดี นี่
หลานแม่ยายแต๋ว
เด็กน้อย
ขนาดเป็นคนขี้ข้าบ่ไหวกว่านั่นตาย
เออ นี่ก็ ซุมนี่ก็ ซุมสิเฮ็ดชุดต่อไป หมายถึงเอาออกมาแล้ว สิวางไอ้ขี้ทาใหม่หรือดินเกลือใหม่นี่ เพิ่นเฮ็ดต่อ ชุดต่อไป เดี๋ยวค่อยถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่
เปียกเบิดแหละ
กระโปรงอันนั้นตัวละหำ
นี่จ้ะ